หนักด้วยปลาอะไรเนี่ยโอ้กระทิงอีกแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้ กระทิงอีกแล้วครับปลากระทิงอีกแล้วครับ เฮ้ย โอ้ปลาไหลครับ ว้าว ดูใหญ่ครับ อ้าว เฮ้ย อันนี้ติดนะครับ ไม่ออก พันอะไรด้วยวะ ลึกซะด้วยอ่ะ โอ้จะดิ้นแรงดิ้นแรงครับดิ้นแรง โอ้ ไม่ออกครับ ตัวแรกเองนะครับเนี่ยโหลำบากขนาดนี้นะเนี่ย ผมต้อง ยอมตัดใจครับ มาแล้วครับ <laughs> ตัวแรกเอาซะเปียกเลยครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพามา เสียบเบ็ดสันอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหล EP.2 ครับ ตัวแรกเล่นผมเละเลยครับ แต่ว่าเป็นปลากระทิงที่ไซส์สวยอยู่ครับโอเคครับ ต้องยอมดึงไปให้ขาดเลยนะครับ โอ้ครั้งนี้ติดครับเฮ้ยหนักด้วย หนักด้วยปลาอะไรเนี่ยโอ้ กระทิงอีกแล้วครับ กระทิง2ตัวแล้วนะครับโอ้2ตัวนี้ไม่พลาดเลยครับปลากระทิง วันนี้น่าจะ work อยู่ครับ ตัวที่2ก็เป็นปลากระทิงนะครับ ปลากระทิงกับปลากระทิง ติดนะครับติด น่าจะกระทิงอีกแล้วครับ3 ตัวเลยนะครับวันนี้โหได้แต่ปลากระทิงครับ ยังไม่เจอปลาอื่นเลยนะครับ กระทิงล้วนๆครับวันนี้โอ้โห คันนี้มันลากเบ็ดไปนะครับ ผมดึงกลับมาไม่ได้ครับ มันมาทางนี้ปลาอะไร กระทิงเหรอ โว้ทิงครับ ทิงครับกระทิง เดี๋ยว โอ้ เอา ออกมาแล้วโอ้ กระทิงแล้วครับโอ้วันนี้ สุดยอดจริงครับปลากระทิงทั้งนั้นเลยครับวันนี้ แต่ว่าวันนี้นี่โหยางเปียกยางทุ่มครับ ปลาแต่ละตัว เอาซะผมเปียกหมดเลยครับ โอ้แต่ว่าคุ้มอยู่ครับปลากระทิงทั้งนั้นครับปลาเนื้อดีครับปลาเนื้อดี อ้าวโดนครับ เหมือนจะเป็น ปลากระทิงด้วยครับ โอ้โห กระทิงล้วนเลยครับวันนี้โอ้โหสุดยอดเลย ไม่มีปลาอื่นปนเลยครับ เพิ่งเบ็ดติดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าโดนปลาไหม ไม่โดนนะโดนไหม ทิ้งอีกแล้วครับ โอ้ วันนี้วันแห่งปลากระทิงครับ โหเยอะมากครับปลากระทิงวันนี้แต่ไซส์นี้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ก็ไม่เล็กครับ อันนี้โดนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ อีกแล้วครับโอ้ยกระทิงอีกแล้วกระทิงอีกแล้ว วันนี้นี่ วันแห่งปลากระทิงเลยนะครับ ปลากระทิงล้วนๆครับ โดนนะครับ ปลากระทิงแน่นอนครับ <laughs> โอ้โหเยอะจริงครับปลากระทิงวันนี้ โอ้สุดยอดเลย โอ้โดนครับโดนครับออกแล้วออกแล้ว ก็ไม่พ้นปลากระทิงอีกนะครับ ปลากระทิงอีกแล้วครับ โอ้ได้ครับ อ้าว รู้สึกเหมือนได้ปลานะ โอ้ได้ครับ กระทิงอีกแล้วครับตอนนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ โหได้กระทิงเรื่อยๆครับ ยอดเลยครับแถวนี้ ปลากระทิงเยอะมากครับ เยอะจริงครับสันอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหล กลับมาบ้านนี่ก็มาเจอแต่ปลากระทิงนะครับอยู่โน่นผมก็เจอแต่ปลากระทิง ปลาอะไรครับปลาอะไรครับอ้าว กระทิงอีกแล้วครับโอ้ยสุดยอดเลย กระทิงทั้งนั้นวันนี้ โอ้โดนครับเฮ้ย ทำไม เหมือนมันแรงเยอะ ไอตัวนี้เหมือนตัวใหญ่เลยครับ มันเหมือนตัวใหญ่อะ แต่มันไม่ออกครับเดี๋ยว ขออนุญาตย้ายก้อนหินนิดหน่อย ไม่ออกครับ <laughs> จะได้ตัวไหมครับเนี่ย อ้าว นึกจะออกก็ออกเฉยเลยครับ โอ้อะไรครับเนี่ย มันนึกจะออกก็ออกเฉยเลยครับ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก้อนหินไว้ที่เดิมกันนะครับ เราไม่สมควรเคลื่อนย้ายก้อนหินนะครับ เคลื่อนย้ายแล้วก็เก็บไว้ที่เดิมเลยครับ โอเคครับ โอ้ ตัวขนาดนี้ ใหญ่อยู่ครับ อีกหนึ่งตัวไซส์สวยๆ อ้าว โอ้ตัวนี้โดนปลาไหลครับโอ้ดูมันบิด <laughs> โอ้ บิดเป็นเกลียวเลยครับ โอ้ตายเลยครับตัวนี้ อย่างน้อยก็ใหญ่กว่า EP 1นะครับ <laughs> ใหญ่กว่า EP 1เยอะครับตัวนี้ เป็นปลาไหลตัวแรกของวันเลยนะครับเนี่ย เอา <laughs> แล้วมันก็มี ปลาบู่ติดมาจนได้ครับ ตัวนี้ ไม่เอานะครับ ไม่เอานะครับปลาบู่ตัวนี้ โอ้โหดูครับดูครับ กระทิงอีกแล้วครับ <laughs> กระทิงอีกแล้วครับปลากระทิงอีกแล้วครับโอ้ ตรงนี้ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ตัวขนาดนี้นี่ถือว่าไซส์ใหญ่อยู่ครับ โอ้ยวันนี้นี่ โคตรเยอะครับปลากระทิง โหเยอะมากๆอ่ะ เยอะขนาดนี้นี่สุดยอดเลยครับเนื้อมันอร่อยครับปลากระทิง ที่อื่นหากินยากครับแต่ผมนี่หากินง่ายครับ <laughs> ปลากระทิงสำหรับผมนี่หากินง่ายมากเลยครับ ไปไหนก็มีแต่ปลากระทิงครับ โอ้โดนครับ เอาโดนครับโดนโดนโดนนะครับก็ไม่พ้น ปลากระทิงอีกแล้วครับ กระทิงเยอะจริงๆครับโอ้ โดนกระทิงใหญ่ครับ โอ้ โอ้ วันนี้โคตรแจ่มเลยครับ ไซส์สวยๆนั่นเลยครับ โอ้ย อ่างเก็บน้ำคลองไหลนี่สุดยอดของแหล่งปลากระทิงเลยครับ โอ้ตอนนี้ฝนตกนะครับฝนเริ่มตกแล้ว โดนครับโดน โอ้ มาอย่างนี้นี่กระทิงอีกแล้วครับ ว้าสุดยอดครับปลากระทิงวันนี้ตัวใหญ่ๆนะครับ ได้เยอะด้วยโอ้ฝนเริ่มตกแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงตกหนักหรือเปล่าไม่รู้ หนักแล้วครับ โอ้โหนี่ได้เยอะมากอันนี้นี่ จมลึกมากเลย โอ้โดนครับโดนครับ โดนครับ อยู่ไหนเนี่ยโอ้ จริงๆเลยนะวันนี้โอ้ปลากระทิงทั้งนั้นอ่ะ มหาศาลครับ20ถึงแน่นอนครับวันนี้ ถึง20ตัวนี้ถึงแน่นอนครับ ตอนนี้ แม่น้ำเมยเริ่มอายแล้วครับ <laughs> โอ้ยอ่างเก็บน้ำไหลสุดยอดครับเยอะมากครับ โดนครับ <laughs> โอ้ยตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ แต่ก็ยังเป็นปลากระทิงอยู่ดีครับ โดนนี่ อ้าว โห ปลาบูตัวที่2ของวันครับ ตัวนี้เก็บนะครับ นึกว่าจะไม่โดนปลาบูแล้วครับยังจะโดนอยู่นะครับปลาบู นึกว่าหมดแล้วครับ ไม่ยอมออกครับ ออกมาแล้วครับ ก็ยังเป็นปลากระทิงอยู่ดีนะครับ เฮ้ย โอ้ปลาไหลครับ มันกินแล้วมันบิดครับ โอ้ปลาไหล2ตัวเลยครับวันนี้ ใหญ่กว่า EP แรกเยอะครับปลาไหล <laughs> ปลาไหลตัวที่2นะครับ เห็นไหมเห็นไหม โดนกระสงนะครับเบ็ดจะขาดไหมเนี่ย เดี๋ยวนะครับ โดนกระสงแล้วครับ โอ้ เดี๋ยว ทำไมจะออกทางไหนเนี่ย ผมดึงเชือกเลยนะครับ ดึงเชือกเลย ว้าว โอ้ โอ้ กระสงอีกแล้วครับ โอ้โหนี่กระสงเยอะจริงครับ สงตัวนี้นี่ก็ ไม่เล็กนะครับไม่เล็ก ครึ่งโลน่าจะได้อยู่กำไม่มิดเลยครับ ปิดย่ามแล้วครับปิดซิปเลยครับตอนนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวกระสงดิ้นครับ โดนครับปลากระทิงอีกครับ โอ้สุดยอดครับวันนี้ ที่สุดของที่สุดครับ สันอ่างเก็บน้ำของไหลนี่สุดยอดจริงครับ เฮ้ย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  ไม่ดิ้นแรงอ่ะ ดูใหญ่ครับ อ้าว เฮ้ย <laughs> ทำไมดิ้นแรงวะงั้นน่ะ ปลาบูใหญ่ครับ โอ้โห เราตามหานายมาตั้งนาน นายมาติดตรงนี้เหรอ เว้อ ปลาบูตัวใหญ่ครับ เมื่อกี้กระสงครับตอนนี้ปลาบูครับว้าสุดยอดเลยครับ ตามหามาตั้งนานครับปลาบูใหญ่ได้ปลาบูเล็กมาเยอะแยะ ไอ้ไซส์นี้ก็สัก2 ขีดได้อยู่ครับตัวนี้2 ขีดกว่าๆปลาบูครับปลาบู เฮ้ยได้ปลาเนื้อนอกจากปลากระทิงหลายตัวแล้วครับ โดนนะครับ น่าจะกระทิงครับ ไม่ออกครับ โอ้ลึกสุดแล้วรูนี้ กระทิงจริงๆด้วยครับหลุดออกมาแล้ว อ้าวยังไม่หลุด หลุดมาสักทีสิ เฮ้ยตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าวันนี้ ได้เยอะมาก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  แถมเจอกระสงด้วยเจอบูด้วยโอ้โห แจ่มที่สุดนะครับวันนี้ ตัวนี้ไม่ใหญ่ครับ แต่ว่าวันนี้นี่ทุ่มสุดตัวนะครับเปียกตั้งแต่เช้าเลยครับตั้งแต่ตัวแรกเลยครับยันตัวสุดท้ายเลยครับเนี่ยอันนี้ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับเหลือเบ็ดอีกคันหนึ่งเดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายเลย นี่วางไว้นี่ก่อน ไปดูคันสุดท้ายเลยดีกว่า เรามาลงคันสุดท้ายกันนะครับ เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่งโอ้เอาใหม่ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่ติดครับไปดูคันสุดท้ายไปดูคันสุดท้ายจริงๆนะครับ คันสุดท้ายไม่ติดนะครับ โอ้เดี๋ยวเรามาดูปลาทั้งหมดที่เราได้กันวันนี้นะครับโอ้โหได้ปลาเยอะมากครับ เอาละครับตอนนี้ฝนก็เริ่มตกนะครับทริปนี้นะครับถือว่าเป็นทริปที่สุดยอดมากเลยครับผมได้ปลาเยอะมากครับแล้วก็โอ้โหได้ปลากระทิงนี่น่าจะประมาณเกือบ20ตัวนะครับผมไม่ได้นับนะครับ ปลากระสง1ตัวปลาบู1ตัวครับปลาบูตัวใหญ่กระสงตัวใหญ่ครับปลาไหลอีก2ตัวนะครับทริปนี้นี่ผมไม่ได้ทำกับข้าวให้ดูนะครับเพราะว่า เฉพาะปลานี่มันเยอะนะครับมันจะใช้เวลานานนะครับผมไม่ได้บอกนะครับว่า เบ็ดผมเนี่ย ผมใช้เบ็ดเสียบแบบ ติดอีก หลุดละ สายเนี่ยยาวเท่ากับคันเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับสายเบ็ด ตัวเบ็ดเนี่ย ผมใช้ตัวเบ็ดเบอร์5นะครับ เบ็ดเบอร์5เหมือนเดิมครับ เอาอยู่ครับไอ้พวกนี้เอาอยู่ไม่น่ามีปัญหาครับ แล้วก็ผมก็ผูก อันเนี้ย จะเรียกว่าสาย safety ก็ได้ครับ ผมจะเอาไว้เสียบกับกิ่งไม้เอ้ยมัดกับกิ่งไม้ที่เสียบไว้ครับ ถ้าไม่มัดไว้นะครับบางทีถ้าปลาใหญ่กินอย่างกระสงตัวนี้ครับ ถ้าไม่ได้มัดไว้เนี่ยผมว่ากระสงตัวนี้ไม่ได้ครับน่าจะหลุดไปแล้ว โอเคครับ สำหรับทริปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ